สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ค่ะ วันนี้มาอยู่บ้านนะคะ ช่วงนี้ประมาณบ่ายสามโมงเนาะ ออกมาก็เหมือนกับอากาศกำลังจะดีๆนะคะ อยู่ตามทุ่งนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ มาพักผ่อนที่บ้านวันหนึ่ง นอนเพิ่งตื่นค่ะ ท่านผู้ชม ตั้งแต่กลับมาใครไปไหนไม่ได้สนใจเลย ฉันมานอนอย่างเดียว นะคะ นอนคุณแม่ก็เปิดแอร์เปิดอะไรให้เขาก็ไปนู่นไปนี่นะ ยังไม่ได้ไปลงที่ทุ่งนาเลยที่ว่าว่าจะเอาภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมในเรื่องของทุ่งนานะคะ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวอาจจะตอนกลับ สุริยา เดี๋ยวตอนกลับตอนเย็นเดี๋ยวไปลงที่ทุ่งนาให้ฉันหน่อย ฉันยังไม่ได้นั่นเลย เอฟ ซี เขาอยากเห็นทุ่งนา
เขาเห็นอยากฟาร์มข้าวบอก rice
เออ
rice field
ฟาดไปนี่นะหาไม่แล้ว
ขอบอก
เออ ลูกสาวฉัน ลูกสาวฉันลูกชายฉัน
บอกว่าข้าวกำลังสวยมาก ต้องสวยจริงๆ
ลูกชายฉัน ลูกชายฉัน น่ารัก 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 หืม <laughs> น่ารัก น่ารัก น่ารัก
อา
น่ารัก ลูกใคร ลูกใคร เอ้ย หาอยู่กับคน คนอยู่กับหมานะ ไหนลูกเองอยู่ไหนละลูกเขาว่าออกลูกสี่ตัว
ไม่
ฮะ
ยังไม่